สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ 5 อันดับว่านเศรษฐีมหามงคล ว่านมงคล ต้นไม้มงคล เสริมโชคลาภ เรียกเงินเรียกทอง เงินทองคล่องตัวนำมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ 5 อันดับว่านเศรษฐีมหามงคล ปลูกแล้วรวย ปลูกแล้วเฮง อันดับที่ 5 ว่านเศรษฐีขอดทรัพย์ หรือว่านเศรษฐีกอบทรัพย์นั่นเองค่ะ ที่มาของชื่อว่านนะคะ น่าจะมาจากลักษณะของใบนะคะ ที่เป็นแผ่นเรียบ ปลายใบม้วนงอ และขอดงอเป็นเกลียวค่ะ ดูแล้วเหมือนการขอดทรัพย์สินเงินทองเข้าหาตัวเอง ทำให้ว่านชนิดนี้เป็นว่านที่ดูโดดเด่น และสวยงามแปลกตาค่ะ ว่านเศรษฐีขอดทรัพย์นิยมปลูกเป็นว่านเสี่ยงโชคค่ะ แล้วก็มีคุณด้านเมตตามหานิยม ช่วยให้ผู้ปลูกทำมาค้าขายร่ำรวย มีคนเข้าร้านไม่ขาดสาย รวมถึงช่วยให้เกิดโชคลาภเงินทองมากมาย เสริมบุญเสริมบารมีให้ผู้ปลูกค่ะ และถ้าหากผู้ปลูกนะคะ ดูแลรักษาเอาใจใส่เป็นอย่างดี ต้นสวยสมบูรณ์ จนใบใหญ่พุ่มหนา ออกดอกก็หมายความว่าผู้ปลูกก็จะยิ่งมีโชคมีลาภมากขึ้นเท่านั้นค่ะว่านเศรษฐีขอดทรัพย์นั้นนะคะ มีลำต้นแท้เป็นหัวใต้ดิน หัวนะคะจะมีลักษณะคล้ายหัวหอม ใบหรือลำต้นเทียมนะคะ จะคล้ายกับใบกุ้ยช่ายค่ะ แต่มีลักษณะที่แตกต่างกับใบกุ้ยช่ายนะคะ ก็คือว่าตรงปลายใบของเขาจะม้วนงอ และใบจะหนา มีความยาวมากกว่าค่ะส่วนใบว่านนะคะ สามารถนำมาประกอบอาหารได้ มีรสและกลิ่นคล้ายกุยช่ายค่ะ แต่กลิ่นจะอ่อนกว่า และไม่เหนียวเหมือนกุยช่าย แต่โดยทั่วไปไม่นิยมนำมารับประทานค่ะ ว่านเศรษฐีขอทรัพย์นั้นนะคะ เป็นว่านที่ค่อนข้างชอบดินชื้นพอประมาณค่ะ นิยมปลูกในกระถางสำหรับประดับหน้าบ้านหรือหน้าร้านค้าเป็นหลัก การปลูกนะคะ ก็นิยมแยกหัวออกปลูกเป็นหลักค่ะ อันดับที่ 4 ว่านเศรษฐีนางกวัก หรือว่านมหาเศรษฐี ว่านชนิดนี้นะคะ เป็นว่านโบราณและค่อนข้างหายากค่ะ และได้ขึ้นชื่อเรื่องค่อนข้างเลี้ยงยาก แตกหน่อยาก และออกดอกยาก แต่ว่าคนโบราณมีความเชื่อนะคะว่า หากบ้านใดปลูกว่านเศรษฐีนางกวักไว้ จะช่วยกวักทรัพย์ กวักเงินกวักทอง กวักโชคลาภกวักผู้คนและลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุนในร้านค้าอย่างไม่ขาดสายค่ะ โดยเฉพาะท่านที่ปลูกว่านชนิดนี้แล้ว ดำรงตนอยู่ในศีลธรรม และยิ่งได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วนะคะ ก็จะยิ่งเสริมโชคลาภ เสริมบารมี ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เพราะว่านนี้นะคะ ถือเป็นว่านเสี่ยงทาย เพราะมีความเชื่อว่ามีเทวดาปกปักรักษาอยู่ หากว่านออกดอกสวยงามเจริญสมบูรณ์ดี หมายถึงว่าจะมีความสมบูรณ์พูนสุข มีโชคมีลาภ เงินทองหลั่งไหล ดังนั้นนะคะ ความขลังของว่านชนิดนี้จึงขึ้นอยู่กับตัวของผู้ปลูก และจากแรงอธิษฐานของผู้เลี้ยงว่านนั่นเองค่ะ ว่านเศรษฐีนางกวักนะคะ ใบเขาจะคล้ายกับใบว่านกวักแม่ทองใบนะคะ แต่ว่าจะยาวและแคบกว่าค่ะ ขอบใบจะบิดเป็นริ้วตลอดช่วงใบ ส่วนก้านใบยาว ทั้งใบและก้านจะหนามีสีเขียว ส่วนหัวว่านจะคล้ายหัวหอม มีสีขาวอมเขียวค่ะ อันดับที่ 3 ว่านเศรษฐีเรือนกลาง ว่านเศรษฐีเรือนกลาง หรือว่านเศรษฐีธรรมดานั้นนะคะ มีความเชื่อว่าเป็นว่านป้องกันภัยค่ะ ช่วยปัดเป่าภัยอันตรายทั้งหลาย ทั้งจากมนุษย์ สัตว์ และภูตผีปีศาจ รวมถึงสิ่งอัปมงคลทั้งปวง ให้แก่ผู้ปลูกและคนในบ้าน รวมถึงบริวารทั้งหลาย อีกทั้งเป็นว่านเมตตามหานิยม ช่วยเสริมโชคลาภ เรียกเงินเรียกทอง ทำให้การค้าการขายเจริญก้าวหน้า นอกจากนั้นยังเป็นว่านเสี่ยงทาย โดยเชื่อว่าหากว่านเศรษฐีเรือนกลางออกดอกช่วงใดนั้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่วาสนาของผู้ปลูกหรือคนในบ้านจะมีมากค่ะ หากคิดทำการสิ่งใดก็จะเจริญรุ่งเรือง บางท่านอาจจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ หรือมีการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่ไปในทางที่ดีค่ะว่านเศรษฐีเรือนกลางนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับว่านเศรษฐีเรือนใน และว่านเศรษฐีเรือนนอกมากค่ะ และเหมือนกันเกือบทุกส่วนเลยค่ะ ยกเว้นตำแหน่งแถบสีบนแผ่นใบ กล่าวคือนะคะ ว่านเศรษฐีเรือนกลางจะมีใบเป็นสีเขียวทั้งใบค่ะ ไม่มีแถบสีขาว อันดับที่ 2 ว่านเศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนในนะคะ เป็นไม้ประดับชนิดแรกๆ ที่ได้รับข้อมูลจากองค์การนาซาซึ่งเป็นองค์การที่มีชื่อเสียงของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะว่าเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศได้ดี สามารถลดสารพิษในอากาศได้ถึง 90% ภายใน 2 วันค่ะ แล้วก็ช่วยกำจัดเชื้อราและสารก่อภูมิแพ้อื่นๆในอากาศ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ แต่ไม่ค่อยปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะแมวนะคะ ดังนั้นหากคุณผู้ชมท่านใดมีเศรษฐีเรือนในไว้ในบ้าน แล้วมีน้องเหมียวต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะว่านเศรษฐีเรือนในนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายกันกับว่านเศรษฐีเรือนนอกมากค่ะ แล้วก็เหมือนกันเกือบทุกส่วน ยกเว้นตำแหน่งแถบสีบนแผ่นใบ นั่นก็คือว่านเศรษฐีเรือนในนะคะ จะมีแถบสีเหลืองอ่อน หรือสีครีม สีขาว บริเวณกลางใบ และอาจพบริ้วแถบสีเขียว แกมได้บ้างนะคะ ส่วนด้านนอกจะมีแถบสีเขียว ส่วนว่านเศรษฐีเรือนนอกจะมีตำแหน่งแถบสีสลับกัน นั่นก็คือว่านเศรษฐีเรือนนอกจะมีแถบสีเหลืองอ่อน หรือสีครีม บริเวณขอบด้านนอกของใบ และทุกส่วนด้านในกลางแผ่นใบ จะเป็นแถบสีเขียวค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทั้งสองว่านถือเป็นว่านที่มีประโยชน์ เป็นไม้ฟอกอากาศ และมีความเป็นมงคลเหมือนกันทุกประการค่ะ คือมีคุณด้านเมตตามหานิยม เสริมโชคลาภ เงินทอง และป้องกันภัยอันตรายค่ะ และมาที่อันดับที่1ค่ะ ว่านเศรษฐีเรือนนอก ว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เป็นต้นไม้มงคล แล้วก็เป็นว่านมงคล ที่มีคุณด้านเมตตามหานิยม เสริมโชคลาภเงินทอง เพราะมีความเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะว่า หากบ้านใดปลูกไว้จะช่วยป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย สิ่งอัปมงคล ลมเพลมพัด เสริมสิริมงคล เสริมบุญบารมี เรียกเงินเรียกทอง ใครทำมาค้าขายก็จะเจริญก้าวหน้า ผู้คนนิยมชมชอบนับถือ และมีความเคารพยำเกรง ให้กับผู้ที่ปลูก ผู้ดูแล และคนในครอบครัวด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังถือเป็นหนึ่งในไม้เสี่ยงทาย เพราะเชื่อว่าหากว่านเศรษฐีเรือนนอกออกดอกช่วงใด ช่วงนั้นจะเป็นวาสนาแก่ผู้ปลูกหรือคนในบ้าน ก็จะมีการทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง อาจได้โชคลาภก้อนใหญ่ หรือมีการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่ว่านเศรษฐีเรือนนอกนั้นนะคะ เป็นพืชล้มลุกอายุนานหลายปีค่ะ ลำต้นแตกออกเป็นทรงพุ่ม ลำต้นกลม แข็งตั้งตรง ถูกหุ้มด้วยกาบใบ เรียงสลับกันเป็นชั้นๆ ใบเรียวสวยงาม ปลายใบโค้งลงดิน ขอบใบเรียบ ปลายใบแหลมว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกันกับว่านเศรษฐีเรือนใน แต่มีจุดต่างกันนั่นก็คือ แถบสีบนแผ่นใบ ซึ่งโบราณท่านใช้เกณฑ์ด่าง นั่นก็คือแถบสีขาวของใบเป็นตัวแยกแยะต้นว่านนะคะ ดังนั้นว่านเศรษฐีเรือนนอก จะมีแถบสีเหลืองอ่อน หรือสีครีม สีขาว บริเวณขอบใบด้านนอกค่ะ ส่วนแถบสีด้านในตรงกลางใบนะคะ จะเป็นสีเขียวซึ่งตำแหน่งแถบสีจะสลับกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ครูบาอาจารย์นักเล่นว่าน ท่านได้บอกไว้ว่านะคะ หลังปลูกว่านเหล่านี้แล้ว ไม่ใช่ว่าจะขี้เกียจไม่ทำการทำงาน เพราะเพียงหวังรอให้ว่านนำโชคนำลาภมาให้นั้น ไม่ได้นะ ต้องมีความขยันและกล้าคิดกล้าทำแล้วว่านเหล่านี้จะคอยส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรืองในเร็ววัน หากคุณผู้ชมชอบเนื้อหาคลิปวิดีโอของเรากดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปใหม่ๆต่อไปแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ